Hey, you know what it is.
เสียงมาเสียงมา
Oh, it's good. Yo.
โอ้โห โอ้โห ขออนุญาตอ้อมมาทางนี้ฮะ สวัสดีครับผมว่า안녕하세요
안녕하세요.
<laughs> มีล่ามขึ้นมาด้วยนะฮะ So you guys can speak Thai, can speak Korean or speak
Yeah, a little bit.
Yeah, a little bit of English as well.
Yeah.
That's totally. What? First of all, how about saying hello to all the Thai fans and international fans who are waiting for you here?
Yeah. All right.
Yeah, อยากจะแบบสวัสดีสักนิดนึงไหมฮะ
자기소개로.
All right. 1 2 3.
สวัสดีครับพวกเรา Greatguys ครับ
Yeah.
เป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกก่อนดีกว่า วันนี้ได้มาเมืองไทย
오늘이 어땠어요?
아, 오늘 아침부터 이렇게 되게 바쁘게 움직였는데 또 이렇게 많은 분들 앞에서 또 무대를 하니까 너무 기쁘고 영광스럽습니다.
ค่ะเขารู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้มาในงานวันนี้ค่ะ
ครับ นะฮะคนไหนอยากกรี๊ดให้คนไหน เมื่อกี้ใครบอกมานะ ว่าชื่ออะไรนะฮะ So who you go for? What's your other name right now? Yeah, <laughs> no. <laughs> นะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางแฟนๆแฟนดอมทางชาวไทย ไม่ใช่แค่เฉพาะชาวไทยนะ มีชาวญี่ปุ่นด้วยนะฮะ แล้วก็มีแบบจากต่างประเทศหลาย ๆ ที่มีจากเกาหลีด้วยเช่นเดียวกัน มารอต้อนรับนะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมพิเศษวันนี้ USTAR เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในการเป็นพรีเซนเตอร์ของ USTAR ฮะ
모델 하게 돼서 기분이 어떠신지?
아, 네, 우선은 저희가 USTAR Zignature 광고 모델이 되었는데요. 아, 박수! 예, 너무너무 기쁜 일이고, 사실 1년 만에 오는 태국이었는데, 이렇게 광고 모델로 태국에 올 수 있게 되어서 너무너무 감사하고 뜻깊은 자리가 아닌가 싶습니다.
ค่ะเขากลับมาภายในรอบ1 ปีค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากที่ให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ค่ะ
แล้วแฟนๆแฟนดอมชาวไทยน่ารักไหมฮะ
팬분들이 귀여우세요? 팬분들이 귀여우세요?
น่ารัก
그럼요, 그럼요.
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักมาก
So you guys can say Thai as well. How to say it again? น่ารักมาก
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 มาก
แล้วเนี่ยน่ารักไหม น่ารักก็กรี๊ดสิรออะไรกรี๊ดมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ น่ารักจุ๊บ 사실 오늘 공연하게 돼서 너무 기쁜데 저희를 또 사실 처음 보시는 분들도 있을 거 아니에요?
ค่ะเขาบอกว่าเคยมีคนที่เคยเห็นเขาแล้ว แล้วก็อาจจะมีคนที่ยังไม่เคยรู้จักเขาเลยด้วยก็ได้
นะฮะ
네, 저희 팬덤명이 그레이스인데 전부 오늘 그레이스로 만들고자 하는 마음으로 다 왔으니까 다 같이 즐겨주시면 감사하겠습니다.
เอาอย่าง
ค่ะชื่อแฟนคลับเขาอะคือเกรซเขาก็เลยจะทำให้คนที่มาเจอเขาในวันนี้ค่ะ
Great.
มาเป็น guest กันให้ได้ทุกคนเลยค่ะ
Oh, and we're all feeling super great right now.
Yeah, super great right now.
Yeah.
Because of you guys.
ผมชื่อเพเกอร์ครับ
Hey.
สวัสดีครับผมชื่อโทนี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อดาวครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮันนี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อโฮ령ครับ
สวัสดีครับผมชื่อโทงินครับผมชื่อโทงินครับ
สวัสดีครับผมชื่อ화창ครับ สวัสดีครับผมชื่อ의영ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อซีเกมครับ เอาไม่ใช่เหรอ Can I be remember?
Great
Oh, okay, great guy.
Yeah.
อะไรนะ แรงมาก ใครบอกว่าเป็นผู้ปกครองนะฮะอ่ะ Well, anyway, we're glad to have you here as well, but we also have our special guest to welcome you as well. และตอนนี้ฮะ เรายังได้รับเกียรติจากผู้บริหารของ USTAR ที่จะได้เป็นเกียรติในการต้อนรับ แล้วก็มอบช่อดอกไม้ให้กับศิลปินของเราด้วยเช่นเดียวกัน ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้จัดการฝ่ายการตลาดและทีมผู้บริหารบริษัท USTAR ประเทศไทยจำกัดนำโดยคุณปฏิมาโรจนาตา เรียนเชิญได้เลยครับ ขออนุญาต โอ้ส่งเสียงส่งเสียง
ขอบคุณครับ
อยู่ตรงกลางเลยฮะ โอ้โห
So pretty.
Yes, so pretty, yes.
Yeah.
<laughs> All right.